ปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยเรื่องราวดีๆจากทางกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งท่านผู้ชมครับกระทรวงพาณิชย์ผลักดันให้หมู่บ้านกลองที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นผลิตภัณฑ์ GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์กลองและช่องทางการตลาดหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือภาพสักไม้ฉำฉาและก้ามปูที่วางกองอยู่หน้าบ้านเป็นส่วนประกอบหลักที่จะนำไปเป็นตัวกลองโดยต้องผ่านการกลึงให้เป็นรูปกลองแต่ละประเภทของชุมชนหมู่บ้านกลองนะครับที่ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองหลังจากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการใส่หนังกลองตกแต่งด้วยการแกะสลักทาสีหรือขัดเงาจนได้รูปสวยงามเพื่อเตรียมวางจำหน่ายที่ผ่านมาสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดในส่วนของหมู่บ้านกลองที่อำเภอป่าโมกยังไม่พบผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียวแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากนักนะครับรายได้จากการจำหน่ายกลองจึงไม่ดีเท่าที่ควรทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านที่ทำกลองต้องจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์และส่วนใหญ่ที่ขายได้จะเป็นกลองขนาดเล็กที่นำไปเป็นสินค้าที่ระลึกนะครับดังนั้นกระทรวงพาณิชย์มีความพยายามให้หมู่บ้านกลองเป็นผลิตภัณฑ์ GI หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์กลองและช่วยและช่องทางการตลาดหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรื่องนี้คุณสิการเฟื่องฟุ้งพาณิชย์จังหวัดอ่างทองท่านก็บอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ GI เป็นสินค้าที่รับรองมาตรฐานโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ต้องมีความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติผู้คนและแหล่งภูมิศาสตร์ตามธรรมชาติช่วยเพิ่มช่องทางการค้าไปสู่ต่างประเทศมากขึ้นซึ่งหมู่บ้านกลองแห่งนี้มีมานานเกือบร้อยปีและมีที่อำเภอป่าโมกแห่งเดียวเพราะต้นกำเนิดการแสดงลิเกที่มีกลองเครื่องดนตรีประกอบนั่นเองครับ
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเราเราก็ได้รับนโยบายในตรงนี้ลงมาเราก็มีการลงพื้นที่กันนะคะร่วมกับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็หน่วยงานภาครัฐและว่าเอกชนเนี่ยค่ะตามแบบฟอร์มของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะตรงนี้ค่ะก็ทำคำขอในการเขียนในคำขอสิ่งบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์ GI นะคะของกองเอกราชเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทำศิลปะหัตถกรรมนะที่มันเกิดขึ้นมาเป็นร้อยๆปีเพราะฉะนั้นในการลงพื้นที่เนี่ยเราลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะตรงนี้นะคะเราต้องลงพื้นที่คุยกับในส่วนของหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านที่ทำแล้วก็ แล้วก็ลูกหลานของคนที่ทำกองมาจากสมัยก่อนๆนะคะก็ก็มามาคุยกันในรายละเอียด
ส่วนความคืบหน้าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุญาตให้หมู่บ้านกลองของจังหวัดอ่างทองได้รับเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ GI คาดว่าจะแล้วเสร็จราวๆเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ